เฮ้ยอัพพึ่ง โอ้วันนี้นะครับมา ออกจากเรื่องปวดหัวกัน มาเรื่องหัวเราะรอยยิ้มก่อนโอ้โห อ๋อแม่นาง
สวัสดีค่ะหัวหน้า
โอ้
เป็นไงมือนี่
โห
เป็นไงมือนี่
สวยไหมครับพิธีกรภาคสนามรายการคอนเทนต์ต่างๆของทางช่องจอห์นนี่นิวและจอนนี่มือปราบอินดี้โปรดักชั่น
สวัสดีค่ะ
น้องอ้ำอึ้งนะฮะกล้องย้อนแสงไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ย้อนแสงโอ้คืองามจ้ะน้อง
เดี๋ยว เป็นไงหัวหน้า
โอ้สัดส่วนเท่าไหร่นี่สัดส่วนนี่
สัดส่วน20 20 20ค่ะหัวหน้า20 20 20เลยแล้วกันนะคะ ผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์ค่ะได้นะโอ้ยสหาสปอนเซอร์แล้วนะ เมื่อมาไหนหัวหน้ามือนี่มาไหนนี่
เดี๋ยว มือนี้กะยังบีบงานอยู่นะเพราะว่าตอนนี้นะครับไอ้ได้ขอสรุปพิธีกรชายเพื่อจะคู่กับหนูเลยเด้อ
มือนี้แล้ว
แมน
โอ้
มือนี้เลยมือนี้เลย
เอาละเอาละหัวหน้าได้พิธีกรแล้ว
มือนี้เลย นะครับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม Subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับและฝากไปกดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามผลงานน้องอ้ำอึ้งนะครับลองความสนุกรอยยิ้มเสียงหัวเราะในปี 68 นี้ทางช่องจอห์นนี่มือปราบอินดี้โปรดักชั่นจะเป็นเสื้อสีดำนะครับช่องเสื้อแดงจะเป็นเพลงเสื้อดำจะเป็นงานโปรดักชั่นเสื้อเขียวจะเป็นคลิปเรียวๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากกดติดตามเพจจอห์นนี่นิวไว้ด้วยนะครับที่เราจะปล่อยผลงานต่างๆวันนี้อ้ายนอนคิดมาหลาย
อ่า
ผมนอนคิดมาตั้งแต่วันรับสมัครเธอมาว่าจะหาพิธีกรใครสักคนที่จะมาคู่กับเธอ ที่มันจะทันเธอ
อ่า
ที่มันจะทันเธอ
อ่า
ไหวพริบจะต้องให้ รวดเร็วทันเธอ และก็มีผลงานอยู่ในฐานข้อมูลซึ่งมี FC รู้จักปรากฏว่า อ้ายบ่ถิ่มน้องถิ่มนงนะครับ
อ่า
อ้ายบ่ถิ่มหลายๆคนคอมเมนต์มอเตอร์เวย์
ค่ะ
สาธิตตายต่ำ
ค่ะ
สองคนนี้ พี่ดูแล้วก็ไม่น่าจะทันหนู ด้วยไหวพริบ character ความคล่องแคล่วความปราดเปรียวความว่องไวนะครับณเวลานี้ผมเคาะแล้ว จอห์นนี่โปรดักชั่นเคาะแล้ว
ยังโมหูด้วยนี่ยังโมหูด้วยนี่
แต่ก็จะมีอีกหลายๆรูปแบบหลายๆพิธีกรที่เข้ามาแจมไม่ว่าจะเป็นสาธิตตายต่ำ
ค่ะ
นะครับ มอเตอร์เวย์อะไรพวกนี้นะครับมวนแน่นอนเขาไปกดติดตามไปในด้วยครับพี่น้องเด้อไปเดี๋ยวยางของผมนะครับ
อ่า
โอ้คือผู้งามแต่ว่าโอ้เดินแบบนางแบบนี่เดินแบบนางแบบ
อุ้ยยังสับแบบสับๆเลยนะ
ต้องสาวดิกล้องให้ทานนะกล้องนี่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 
เป็นไงล่ะ ของแค่วะของแค่วะไว้วะมา
กูเป็นตัวปลาเถาตายง่ายหรอกเว้ยว่าได้มวนเดี๋ยวหัวน้ำลูกน้อง มาเขาหมก่อนมาเขาหมก่อน นะครับ ตอนนี้สตูดิโอบริษัทออฟฟิศยังไม่เสร็จนะครับก็ช่างกำลังดำเนินการยุดปีใหม่ ก็เลยให้น้องๆขึ้นมาทำอยู่บนบรรยากาศบ้านกลางน้ำ อากาศโคตรดีเลยพี่น้องมีโอกาสจะมายามผมนะครับเนาะนี่ฮะน้องอ้ำอึ้งโอ้ยเจอที่ไหนทักทายได้เลยนะครับ นี่คืออ้ำอึ้งจอน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่โปรดักชั่นนะครับไม่ได้อยู่ในส่วนของจอนนี่มิวสิกนะครับเขาอยู่ใน part ของงาน production นี่คือน้อง
ข่าวสารครับผม
อ้ำอึ้งนะครับน้องอ้ำอึ้งจอนนี่โปรดักชั่นนะครับทีมงานของผมเองฝากเป็นกำลังใจให้เธอในด้วยครับเด้อ มิสเตอร์หลวงประจำบริษัท
มิจะ มันสิไม่อยู่บูหนึ่ง
มันจะมีอยู่ผู้หนึ่ง
มันสิไม่อยู่โอเคค่ะฝากผลงาน ฝากรายงานตัวอ่ะ
เอ
รายงานตัวด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ มา มือนี้หัวหน้าเกินมาอย่างนี้
งูวะ อ่ะ น้องคนนี้สู่กับผมมาตั้งแต่พี่ตั้งแต่สร้างงานครั้งแรกเลย
จุดกำเนิด
ตั้งแต่วินาทีแรกที่สร้างงานศิลป์ผ่านทางจอมือถือที่เรียกว่าโซเชียลตั้งแต่วินาทีแรกเลย
ค่ะ
ณวันที่พี่อ่อนแอเขาก็ยืนเคียงข้างพี่มาโดยตลอด นะครับ จนวันนี้ช่องยูเพจ Facebook YouTube เขาก็มีผู้ติดตาม 3-4 แสน 5 แสน Subscribe เพจเขาก็มีผู้ติดตามเป็นล้าน
ค่ะ
และเขาก็ร่วมสร้างความสำเร็จกับพี่มามากมายไม่ว่าจะเป็นคนพอกระเทินจังหวะนี้เพราะจนเลยต้องเจ็บเขามัดซี เจ็บที่ยังฮัก น้องบอมเมนมัดซี่ละเพลงอื่นๆเอาง่ายๆทุกๆเพลงในค่ายจอห์นนี่มิวสิกน้องคนนี้ยืนเคียงข้างพี่มาตลอด
เคียงบ่าเคียงไหล
ตอนที่พี่ on air น้องมันยืนเคียงข้างณเวลานี้ พี่เข้มแข็งขึ้น เติบโตขึ้น ไอ้ก็เอามันมาอยู่น้ำมือกันแต่ด้วยตาเขาเริ่มต้นมาจากการเป็นนักแสดงนะ
ค่ะ
นักแสดงของทาง บริษัทพี่ณเวลานั้น จ๊วดเดอะซีรี่ย์เลย
จ๊วดเดอะซีรีส์
ตั้งแต่จ๊วดเดอะซีรี่ย์เลย
คือหลายคนต้องหูเลย
เขายอมลาออกจากบริษัททำงานที่ชลบุรีกลับมาอยู่บ้านเพื่อมาร่วมงานมาสร้างงานร่วมกับพี่จอนนี่ โดยพี่ก็ให้คำแนะนำไปสร้างเพจสร้าง YouTube เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวปรากฏว่ามือนี้ไอเอามาเป็นพี่ก่อนหูหนู มันห้ามากบางที มันสุดยอด
ถามเบิ่งก่อนนะ
เอาเปิดตัวใส่มานี่เลยลุกว้าโอ้นี่แต่งตัวรอเว้ยใส่ขาดิ
ถามเบิ่งก่อนนะ หน้าตาสิเป็นจังไดเนาะ ป้า
มา
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหมือนกันเลย
มาแบบ
ตุ้งเน่งตุ้งเน่งเหมือนกันเลย
งานนี้โดยเฉพาะเลยครับ มาแบบงานนี้โดยเฉพาะเลยครับเห็นผู้สาวก็ได้เลยครับ
โอ้ปกติกูไม่ให้มึงใส่ของขาเดียบ
เออ โอ้ยเดี๋ยวสิที่
โอ้ปกติใส่สุดคือจังนายห้อยมันนี้แบบรอ
ว่า
หัวพิธีกรทราย
พิธีกรใช่
พิธีกรทรายเรา ปาดวะ
อะไรนะ
ปาดวะ
วิธีกรยิ่งบ่ครับ
ยิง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 
ยิง ยิงเนี่ยไฟยิง
ได้ ขอทายอยู่
ขอดาวอ่ะ
เป็นไร
มันแย่งกันผมพากันแย่งกันเอา
โอ้
แย่งกัน
เป็นไร เป็นไร
เป็นหยังคือเป็นย่อยเป็นย่อยวะ
เพราะ ว้านบ่แพ้กันเลยอันย่อยๆนี่บ่แพ้กันเลย
โอ้แหกัน
เป็นไงล่ะ
CJ นะครับ
ครับ
จากศิลปินจากจอห์นนี่มิวสิกนะครับและก็นักแสดง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ๊วดเดอะซีรีส์มาตั้งแต่ ดั้งเดิมเลย <laughs> ดี
โอ้ไอ้
บอกแล้วของแท้อีลิบอกนี่
โอ้แบบนี้โสดอีกแล้วงานนี้
โอ้
ส่วน
โสดอีกแล้ว
อีกแล้วใช่ปะ
สวัสดีครับ เอาเลยเหรอ
ส่วน
เอาแต่สักแผลเลยเหรอ
มึงไงภาษาทิตพูดนะเนี่ยมอเตอร์ดีมอเตอร์เวย์ก็เร่งไปอยู่ได้ มอเตอร์เวย์ก็เร่งไปอยู่
ต้อง
ก็เล่นกัน
อ้าว เดี๋ยวนะรูปแบบรายการที่ไอเจทางครีเอทีฟเขาคิดมาร่วมทั้งพี่จอนนี่คิดว่านะเดี๋ยวโปรดิวเซอร์เขาจะบ้างผังการผลิตนะก็คือให้มึงทั้งสองลุยบูปลาบูดงเลย
โอ
ปลา
มวน
้
บูปลาบูโล
เอาดิ
สภาพ
เดี๋ยวอะไรนะ
สภาพเป็นจะไปได้บ่ครับแนวนี้
ไหวบ่มึงต่อไอ้เขามึงไหวอยู่
เอา หัวหน้าสั่งมากก็ต้องไว้ล่ะเอา
โอ้
หัวหน้าสั่งการมาจังใดก็ต้องไปจังสั่นแล้ว
โอ้จักมือเดี๋ยวสิพาไปตึกแหอยู่
เอา แล้วแก
ฝากเบิ่งเด้อไอ้เบิ่งยังเบิ่งแย่กันเลยเด้อ
เดี๋ยวกูว่างๆพาไปใส่หม้องไงเด้อ
โอ้ได้ครับ
ไปใส่หม้องละไปย่างตลาดง่วงคุ้ยวันนี้ไปสำรวจ
อ่ะ
โอ้
ราคาง่วงคุ้ยน้ำ
เอาละ
ครับ
นี่เตรียมเลยนี่เลคเชอร์เตรียมผ้าให้ไอ้ผ้าไปเลยนี่
นะครับ คือสโลกันหลายคูนี่ <laughs> เข้าท่าเข้าแก็บ
ว่าอะไรอยู่วะ
ผมสุดๆไปกินขาด
อะไรอยู่วะ เอาเดี๋ยวกินมาแล้ว
เอาสู้ว่าเปิดรายการเนี่ยสู้ว่าเปิดรายการเอาคลิปแบบเร็วๆนี่แหละเอาเปิดรายการให้อามึงเป็นคนเปิดสวัสดีค่ะ
เปิดแล้วกัน ได้
จากรายการ Johnny Production ลองนี้
3 2 1ไปเลยนะ
3 2 1 Action
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับรายการจอนนี่โปรดักชั่นนะคะกับเอาโอ้ลืมเอาไหมสองคนเอาไหมสอง
นี่สองคน
1 2 3 1 2 3สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่ล่ะสวัสดีครับที่ล่ะครับ
เอา สวัสดีสวัสดีครับโอ้
วันนี้เรามาพบกับรายการจอนนี่โปรดักชั่นนะคะรายการมาให้อย่างก่อน
วันนี้เราจะมาตามหาหน่อไม้โจทย์ค่ะ
หน่อไม้โจดอ้าวเมื่อวานบอกพี่พวนวันนี้บอกไม้โจด
อันนี้เบาล่าวเนาะเบาไทยเบาไทยบ่แข็งแรง
บ่คล่อง บ่เท่าไหร่เหรอ
โอ้ เบาล่าวก็เบาไทยเนาะ
โอเค มื้อนี้เราจะไปหา มื้อนี้เราจะไปหาบอกผีพวนแล้วก็บอกดอกไม้โจดนะคะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันว่าสีว่าจัง
นอไม่โจด
หน่อไม้โจดอ๋อหน่อไม้โจดแล้วกันนะ
ตลอดว่างานนี้
โอ้ เดี๋ยวไปฝึกมาอีกนิดนึงดอกไม้โจด
สวัสดีค่ะน้องอัพอึ้งนะคะจากทีมงานจอห์นนี่โปรดักชั่นรายการตู้ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปค้นหาอย่างก็ว่าไปเดี๋ยวไอออกบีบทให้เนี่ยบ่ยากเร็วๆ
ได้ จัดไป
ว่าไปแต่เราจะ สำคัญก็คือรอยยิ้มให้กับพี่น้อง
ได้ค่ะ
สาระความบ้าบอข้อแตกอัดเข้าไป
ได้เลย
นะแต่มีสาระเข้าไปว่าพี่น้องเฮาที่ติดตามไอ้จอห์นนี่อยู่ทางโปรตุเกสสวีเดนเนี่ยเขาได้เห็นวัฒนธรรมอีสานว่าเนาะ
อย่าเล่าเลย
บอกเพื่อนนี่
ย่านบ่ได้หาหน่อไม้อยู่อ้าย
<laughs>
กระยานไอ้นั่นนี่กันกระลบกระหูอยุว่าลบแดดก็ดึงขึ้นก่อนกระยาน
บ่แม่นหยังนี่ นี่ไปพาบักงานี่สมมุติมันนั่งเก็บนี่ช่วยกันอยู่
บ่ได้ได้นี่
อะไรกันนะ
signature ได้นี่
ไปพาบางอย่าง
พูดว่านี่ signature เอาไว้อันป้องกันยุงป้องกันยุงวี
ไปย่างกันแน่เช่นไปถึงกันไปย่างพาบางอย่างแล้วเนาะ
ย่างผ้าบักงานี่สมมุตินั่งเก็บอยู่บ่ได้ไทยบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ถือแนวนี้
บ่ได้บ่ โอ้ยหัวหน้ามันเป็น signature แบบตัว secret ตัว secret นี่ตัว secret
ย่างพาบางอย่างพวกมึงก็ว่ากันไปนั่งเอฟที่อันที่อันนี่มันเนี่ย
หาซอยกัน หาซอยกันเด้อเอา
เอารอติดตามนะครับ
เราติดตามครับอ่ะสำหรับมือนี้นะครับกับฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวผมและน้องชายผมนะครับกับหนึ่งคู่พิธีกรแล้วก็จะมีอีกหลายๆคู่พิธีกรและอีกมีพิธีกรผู้สื่อข่าวอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายปีนี้ผมลุย production เต็มรูปแบบนะครับเพื่อมอบความสุขให้กับคนในสังคมอีกไม่นานผมก็สิลาออกจากตำรวจแล้วและผมสิมาเป็นผู้สื่อข่าวเองลุยซอยเหลือพี่น้องประชาชนเองนะครับนี่คือทางถอยหลังที่ผมจะ ออกจากข้าราชการตำรวจและผมจะลุยสร้างสรรค์สิ่งดีครับสังคมและซอยเหลือพี่น้องประชาชนแบบโบยานไผ่เราที่นี่ลุยอย่างเดียวแต่ณเวลานี้ผมวางตัวน้องๆเพื่อส่งรอยยิ้มให้กับทุกๆท่านฝากติดตาม
ค่ะ
เพจ Johnny New TikTok Johnny New YouTube Johnny มือปราบอินดี้โปรดักชั่นและฝากติดตาม พิธีกรรายการภาคสนามที่จะสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ทุกท่านน้องอ้ำอึ้งและน้องเชนจังด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ